สวัสดีครับ ผม MR.B นะครับ และวันนี้ในวิดีโอนี้นะครับ ผมจะพาทุกคนไปดูเรื่องราวของ 7 สิ่งในโลกที่คุณจะได้เห็นเป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับคุณผู้ชม ซึ่งจะแปลกน่าตื่นเต้นขนาดไหนเนี่ยแล้วลองไปชมพร้อมกันเลยดีกว่า น้ำพุ่งออกมาจากต้นไม้ นี่กลายเป็นเรื่องราวที่สร้างความประหลาดใจให้กับชาวเมืองดิโนซ่าในประเทศมอนเตเนโกรอย่างมากนะครับคุณผู้ชม หลังจากที่พวกเขาเนี่ยต้องเจอกับน้ำพุที่พุ่งออกมาจากต้นไม้อย่างในภาพที่เห็นนี่แหละ แต่คำถามก็คือแล้วมันเกิดขึ้นได้อย่างไร แน่นอนว่าเหตุการณ์แปลกประหลาดนี้นะครับเกิดขึ้นได้เองตามธรรมชาติ ซึ่งเกิดขึ้นหลังจากที่มีฝนตกลงมาอย่างหนักต่อเนื่องในพื้นที่ แต่ทางด้านผู้เชี่ยวชาญนะครับเผยว่าฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องนั้น จะเกิดเป็นแรงดัน ดันให้น้ำที่อยู่ใต้ดินพุ่งไหลออกมาอย่างที่เห็น และเหตุที่น้ำพุ่งออกมาจากต้นไม้นั้น อาจจะเป็นเพราะว่าต้นไม้ต้นนั้นนะครับมีรอยแยก เป็นโพรงทำให้น้ำดันออกมาได้ จนเกิดเป็นน้ำพุออกมาจากต้นไม้แบบนี้ และนอกจากน้ำที่ออกมาจากต้นไม้แล้วนะครับยังสามารถพบน้ำพุออกมาจากพื้นที่เล็กๆ และบ่อเล็กๆ อีกเป็นจำนวนมากด้วย นกจาบสังคม ปกติเรามักจะเห็นนกส่วนใหญ่ทำรังเล็กๆ ขนาดพออยู่ได้พอเก็บไข่ไว้อย่างปลอดภัยใช่ไหมครับ แต่นกจาบสังคมนะครับคุณผู้ชม พวกมันจะสร้างรังขนาดใหญ่จนต้นไม้ต้นนั้นเนี่ยโน้มตัวลงต่ำได้เลย โดยนกจาบสังคมนั้น พวกมันอาศัยอยู่ทางใต้ของแอฟริกา และรังของพวกมันมีความโดดเด่นมาก จนขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ทางธรรมชาติเลยทีเดียว และที่สำคัญนั้นนะครับรังของพวกมันนั้นมีน้ำหนักมากกว่า 1,000 กิโลกรัมเลยทีเดียว โดยมีความกว้างประมาณ 6 เมตร มีความสูงเฉลี่ย 3 เมตร ซึ่งแยกย่อยเป็นรังเล็กกว่า 100 รัง และเมื่อนกจาบสังคมตายลง รังของพวกมันจะไม่ถูกทำลายแต่อย่างใด แต่จะมีนกรุ่นต่อไป เข้ามาอาศัยอยู่แทนพร้อมกับปรับปรุงซ่อมแซมไปเรื่อยๆ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะครับรังของนกชนิดนี้เนี่ยมักจะอยู่ได้เป็นเวลาหลายปี โดยพวกมันจะสร้างรังจากวัตถุธรรมชาติที่เอามารวมกันหลายอย่าง โดยแรกเริ่มเนี่ยการทำโครงสร้างจากกิ่งไม้ จากนั้นก็ตกแต่งภายในด้วยหญ้าและขนนก นอกจากนี้แล้ว นกแต่ละตัวจะสร้างห้องส่วนตัวอยู่ ซึ่งมีทางเข้ายาว 10 นิ้ว กว้าง 1 นิ้ว จากนั้นเนี่ยก็จะล้อมรอบด้วยด้ามแหลมของฟาง เพื่อป้องกันงูเข้ามา และทั้งนี้นะครับนกที่มีคู่แล้ว พวกมันก็จะอยู่ในห้องคู่ของตัวเอง ส่วนนกตัวอื่นที่เหลืออยู่ ก็จะอยู่รวมกันประมาณ 3-4 ตัวต่อห้อง ซึ่งประโยชน์ของการทำรังแบบนี้นะครับก็คือเป็นการช่วยนกจาบสังคมนั้นไม่ต้องย้ายถิ่นบ่อยๆ เนื่องจากอุณหภูมิภายในทะเลทรายนะครับค่อนข้างจะแปรผันตลอดเวลา ส่วนอุณหภูมิภายในรังนั้นจะอยู่คงที่ประมาณ 21-23 องศาเซลเซียส ดังนั้นแล้วเนี่ยข้อดีของรังขนาดใหญ่นี้นะครับก็คือพวกมันมีที่อยู่ที่อบอุ่นในช่วงเวลากลางคืน และรังนกขนาดใหญ่นี้ไม่เพียงแต่ช่วยป้องกันนกจากอุณหภูมิเท่านั้น แต่ยังช่วยป้องกันพวกมันจากแสงแดด ฝน และภัยแล้งด้วย โดยปกติแล้วนะครับสัตว์ทั่วไปจะมีความต้องการน้ำในปริมาณมากในช่วงฤดูร้อน เพื่อช่วยให้ร่างกายของพวกมันนั้น ไม่ขาดน้ำจากการโดนไอแดด ในขณะที่นกส่วนใหญ่นะครับต้องการน้ำปริมาณมาก เพื่อลดอุณหภูมิของร่างกายจากการกระพือปีก แต่อย่างไรก็ตามนะครับ นกจาบสังคมสามารถหาความเย็นได้ในช่วงฤดูร้อนจากรังของพวกมันเอง โดยการกักเก็บน้ำไว้ภายในรัง เพื่อกระจายความร้อน และประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะครับของการทำรังขนาดใหญ่แบบนี้ก็คือเพิ่มโอกาสให้พวกมันรอดพ้นจากอันตรายที่มาจากสัตว์นักล่าเนื่องจากทางเข้ารังของพวกมันนะครับจะสังเกตว่าทางเข้ารังของพวกมันนั้นจะอยู่ด้านล่างทำให้ยากต่อการสังเกตเห็นของนักล่าและสัตว์อื่นๆนั่นเอง ถ้ำน้ำแข็ง ว่ากันว่าประเทศไอร์แลนด์นะครับคืออีกหนึ่งจุดหมายปลายทางด้านการท่องเที่ยวที่ได้รับการตอบรับจากนักท่องเที่ยวชาวไทยมากขึ้นนะครับเนื่องจากประเทศนี้เนี่ยตั้งอยู่บนเกาะที่มีชื่อเดียวกันนั่นคือเกาะไอร์แลนด์ซึ่งตั้งอยู่ในมหาสมุทรแอตแลนติกเหนือทำให้ภูมิอากาศของประเทศไอร์แลนด์นะครับจึงเป็นแบบภาคพื้นสมุทรกึ่งอาร์กติกโดยในช่วงฤดูหนาวสภาพอากาศของที่ไอร์แลนด์นะครับจะอยู่ที่อุณหภูมิติดลบ 25-30 องศาเซลเซียสและด้วยอุณหภูมิอากาศที่ค่อนข้างหนาวเย็นจัดแบบนี้นะครับโดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวลักษณะของภูมิประเทศจึงเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงไปตามฤดูกาลจึงไม่น่าแปลกใจเลยนะครับที่นักท่องเที่ยวจะได้พบกับความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติที่เรียกกันว่าถ้ำน้ำแข็งซึ่งสถานที่ท่องเที่ยวตามฤดูกาลที่สร้างความฮือฮาให้กับคนที่ไม่กลัวความหนาวให้เข้ามาเที่ยวที่นี่นะครับนั่นก็คือถ้ำน้ำแข็งของเมืองสตัปทาเฟลหรือที่ถูกเรียกกันว่าถ้ำคริสตัลมันเป็นถ้ำในทะเลสาบแช่แข็งที่เกิดจากธารน้ำแข็งสวีนาเฟลโจกุลโดยถ้ำน้ำแข็งแห่งนี้นะครับมีปากถ้ำที่เป็นปล่องน้ำแข็งสูงประมาณ22ฟุตแต่เนื่องจากสภาพอุณหภูมิที่ค่อนข้างมีการเปลี่ยนแปลงบ่อยรูปแบบของถ้ำน้ำแข็งจึงไม่ค่อยแน่นอนและมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาซึ่งการเข้าไปชมความงามของถ้ำน้ำแข็งแห่งนี้นะครับจึงต้องใช้ความปลอดภัยเป็นอย่างมากในช่วงฤดูหนาวโดยความโดดเด่นของถ้ำก็คือผนังน้ำแข็งจะเป็นก้อนน้ำแข็งสีฟ้าอ่อนเหมือนกับก้อนคริสตัลที่สามารถมองเห็นได้ภายใต้ผนังถ้ำที่ความรู้สึกเหมือนกับว่าเราได้ท่องไปในดินแดนพิศวงและไม่คิดว่าจะมีสถานที่แบบนี้อยู่จริงในโลกนะครับคุณผู้ชมเรียกได้ว่าสวยงามมากเลยทีเดียว เกาะมิกิงโก เชื่อไหมครับคุณผู้ชมสถานที่แห่งนี้เนี่ยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเกาะที่มีประชากรอยู่หนาแน่นมากที่สุดในโลกนะครับซึ่งทั้งเกาะเนี่ยสามารถมองเห็นแต่สังกะสีของหลังคาบ้านจนได้รับฉายาว่าเกาะหุ้มเหล็กโดยเกาะมิกิงโกแห่งนี้นะครับเป็นเกาะขนาดเล็กจิ๋วที่ตั้งอยู่เหนือทะเลสาบวิกตอเรียในประเทศเคนยาของทวีปแอฟริกาที่มีพื้นที่โดยรวมแค่ประมาณ 1,980 ตารางเมตรมีผู้พักอาศัยทั้งหมด 131 ครัวเรือนรวมแล้วมีประชากรทั้งสิ้นราว 1,000 คนกันเลยทีเดียวครับจนทำให้พื้นที่แห่งนี้เนี่ยกลายเป็นเกาะที่ได้ขึ้นชื่อว่ามีประชากรหนาแน่นมากที่สุดในโลกโดยจะสังเกตว่าในทุกพื้นที่นั้นมีแต่บ้านเรือนของชาวประมงเกิดขึ้นติดๆกันอย่างหนาแน่นจนแทบจะไม่มีทางเดินแล้วแต่สิ่งที่น่าประหลาดใจไม่น้อยเลยก็คือเกาะที่มีชื่อว่ายูซิงโกที่อยู่ห่างออกไปเพียงไม่กี่เมตรนะครับและมีขนาดใหญ่กว่าเกาะมิกิงโกมากกลับไม่มีประชาชนไปอาศัยอยู่ที่นั่นเลยเพราะเมื่อเปรียบเทียบภาพกันแล้วเนี่ยน่าสงสัยมากเลยนะครับว่า ทำไมชาวบ้านในเกาะแห่งนี้ พวกเขาจึงไม่พากันไปตั้งถิ่นฐานบนเกาะแห่งนั้นบ้างทำไมต้องมาอยู่เบียดเสียดกันอยู่แบบนี้ด้วย ซึ่งก็ได้มีตำนานเล่าขานกันนะครับว่าสาเหตุที่เกาะแห่งนั้นเนี่ยไม่มีใครกล้าเข้าไปอยู่เลยสักคนก็เป็นเพราะว่าที่เกาะแห่งนั้นนะครับเป็นที่ที่สิงสถิตของวิญญาณชั่วร้าย ซึ่งไม่มีชาวประมงคนไหนกล้าย่างกรายเข้าไปเหยียบ และถึงแม้ว่ามันจะเป็นแค่เรื่องเล่า แต่ก็ทำให้ทุกคนที่นั่นเนี่ยเชื่อและเลือกที่จะอยู่บนเกาะแห่งนี้แออัดแบบนี้มากกว่าจะย้ายไป รวมไปถึงเรื่องความปลอดภัยนะครับ แม้ว่าจะมีเจ้าหน้าที่ตำรวจของยูกันดา และเคนยาเข้าไปดูแลความเรียบร้อย แต่ก็ยังมีเหตุการณ์โจรสลัดเข้ามาปล้นอยู่ ส่วนใหญ่แล้วจะจ้องเข้ามาในตอนกลางคืน เพื่อมาขโมยเรือและเครื่องยนต์ของชาวบ้าน และมีบางครั้งนะครับ มันก็ได้ลงมือฆ่าชาวบ้าน ชาวประมงที่ไปขัดขวาง แต่ทั้งนี้แล้วเนี่ยก็ไม่บ่อยและไม่รุนแรงมากเท่าในอดีต และปัจจุบันนี้นะครับเกาะมิกิงโก ก็ยังคงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเกาะที่มีประชากรอยู่หนาแน่นที่สุดในโลก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะครับก็อาจจะได้ชื่อนี้อยู่อีกไม่นาน อันเนื่องมาจากประชากรที่หนาแน่น ก็ทำให้ทรัพยากรลดน้อยลง จนทำให้ผู้คนเนี่ยเริ่มอพยพออกไปหาทำเลจุดหาปลาใหม่ๆ น้ำตกเพลิงหางม้า และที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่ในตอนนี้นะครับคือน้ำตกฮอตเทลหรือน้ำตกหางม้า ซึ่งเป็นน้ำตกสีแดงเพลิงที่สร้างความตื่นตะลึงให้กับผู้คนที่พบเห็นเป็นอย่างมาก โดยน้ำตกแห่งนี้นะครับตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติโยเซมิตีซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญแห่งหนึ่งของสหรัฐอเมริกา และมีนักท่องเที่ยวเฉลี่ย 3 ล้านคนต่อปี โดยน้ำตกฮอตเทลนะครับหรือที่นิยมเรียกกันอีกชื่อหนึ่งว่าน้ำตกเพลิงหางม้า หรือน้ำตกเพลิง ซึ่งเป็นจุดท่องเที่ยวยอดนิยมของอุทยานแห่งชาติโยเซมิตีเพราะเป็นน้ำตกที่มีลักษณะไหลออกมาเป็นสองสายก่อนที่จะรวมกันเป็นสายเดียว โดยมีความสูงประมาณ 360 เมตร และหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าน้ำตกฮอตเทลหรือน้ำตกเพลิงหางม้าเนี่ยทำไมน้ำที่ไหลออกมาจากน้ำตกจึงเปล่งแสงสีส้มหรือสีแดงออกมาอย่างประหลาดเช่นนี้ แต่แน่นอนนะครับว่าปรากฏการณ์ดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่เรื่องเหนือธรรมชาติแต่อย่างใดนะครับคุณผู้ชม แต่สีของน้ำตกนั้นนะครับเกิดจากการที่น้ำตกสะท้อนกับแสงพระอาทิตย์แล้วส่องสว่างออกมาเป็นสีส้มหรือสีแดง ซึ่งหากมองจากระยะไกลแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าเหมือนกับน้ำตกที่ไหลออกมาเป็นลาวาจากภูเขาไฟนั่นเอง โดยช่วงเวลาที่เหมาะแก่การเดินทางมาเที่ยวชมความสวยงามของน้ำตกเพลิงหางม้านั้นนะครับ ขอแนะนำว่าควรมาเยือนในช่วงฤดูหนาวก่อนถึงช่วงฤดูใบไม้ร่วง เนื่องจากจะเป็นช่วงที่น้ำตกจะมีน้ำ หากใครมาในช่วงอื่นเนี่ยจะมองไม่เห็นน้ำตกนะครับ และหากไม่ต้องการพลาดชมความสวยงามของน้ำตกสีเพลิงเนี่ยก็ต้องหาโอกาสไปเยือนในช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ของทุกๆ ปีนะฮะ เพราะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้มีโอกาสได้พบกับปรากฏการณ์เรืองแสงของน้ำตกมากที่สุดนั่นเอง วัชพืชกลายพันธุ์ล้านปี ว่ากันว่านี่คือวัชพืชกลายพันธุ์ล้านปีนะครับคุณผู้ชมที่ปรากฏอยู่บนยอดเขาคิลิมันจาโรและมีที่เดียวบนโลกเท่านั้นโดยพืชเหล่านี้นะครับถูกขนานนามว่าพืชมาจากต่างดาวซึ่งนั่นคือพืชจากตระกูลเดนเดซิเนซิโอซึ่งจัดอยู่ในวงดอกทานตะวันที่ประดับประดาไปทั่วป่าแห่งนี้และแน่นอนนะครับว่าคุณไม่สามารถพบพวกมันได้อีกไม่ว่าจะเป็นมุมไหนของโลกก็ตามโดยยอดเขาคิลิมันจาโรนั้นนะครับเป็นยอดภูเขาไฟเดียวที่มีความสูงเหนือระดับน้ำทะเลประมาณ 5,895 เมตรและอยู่เหนือระดับสภาพแวดล้อมปกติ 5,100 เมตรมันมีลักษณะโดยรอบเป็นที่ราบแห้งแล้งและปนร้อนปกคลุมไปด้วยทุ่งหญ้าสวรรณาและพืชพันธุ์กึ่งทะเลทรายแต่ถัดไปบนเนินเขานะครับก็จะพบกับป่าเขตร้อนเขียวชอุ่มเช่นกันทั้งนี้นะครับยอดเขาคิลิมันจาโรเริ่มก่อตัวขึ้นเมื่อ3ล้านปีก่อนและมีการปะทุของภูเขาไฟครั้งล่าสุดเมื่อประมาณ 350,000 ปีที่ผ่านมาซึ่งนั่นทำให้พืชพันธุ์รอบทุ่งแห่งนี้นะครับเจริญเติบโตในสภาพแวดล้อมที่แปลกประหลาดเนื่องจากอุณหภูมิมักจะลดต่ำลงอย่างรวดเร็วจนต่ำกว่าจุดเยือกแข็งภายในเวลาชั่วข้ามคืนโดยมนุษย์กลุ่มแรกที่ขึ้นมายังยอดเขาแห่งนี้นะครับเป็นชาวยุโรปที่ขึ้นมาในช่วงหลังศตวรรษที่ 19 และเมื่อพวกเขาขึ้นมาถึงก็พบกับพืชยุคก่อนประวัติศาสตร์ที่มีหน้าตาแปลกประหลาดนั่นเองโดยจุดเด่นของพืชชนิดนี้นะครับคือขนาดที่สูงประมาณ 10 เมตรมีเส้นผ่าศูนย์กลางของลำต้นไม่เกิน 40 เซนติเมตรมีดอกใบใหญ่อยู่ด้านบนสุดและเมื่อดอกเริ่มบานลำต้นก็จะแตกกิ่งออกมามากถึง 80 กิ่งเลยทีเดียวและอีกต้นก็เป็นพืชที่เจริญเติบโตในที่ราบลุ่มน้ำที่มีความสูงราว 9 เมตรโดยพืชชนิดนี้นะครับจะมีหน้าตาคล้ายกับต้นกระบองเพชรสีดำและมีจุดเด่นอยู่ตรงที่มันสามารถวิวัฒนาการลำต้นให้เก็บน้ำไว้ได้ซึ่งเป็นสิ่งตอกย้ำได้เลยนะครับว่าบนยอดเขาคิลิมันจาโรนั้นเปรียบเสมือนห้องปฏิบัติการลอยฟ้าที่รวบรวมเอาพืชพันธุ์แปลกประหลาดหลากหลายสายพันธุ์เข้ามาไว้ด้วยกันและสามารถพบได้เพียงที่นี่ที่เดียวบนโลกเท่านั้น คลื่นสี่เหลี่ยม คุณผู้ชมเคยเจอเหตุการณ์แปลกๆในทะเลกันมาบ้างหรือเปล่าฮะ อย่างเช่น เจอปลาเกยตื้นจำนวนมาก รวมไปถึงเอาเรือออกไปตกปลากลางทะเลแต่เจองูมากมาย แต่นั่นเนี่ยก็ยังไม่ตื่นเต้นและอันตรายเท่ากับเหตุการณ์นี้แน่นอนฮะ เพราะมันคือปรากฏการณ์คลื่นสี่เหลี่ยม ที่ใครไปทะเลแล้วเนี่ยเจอคลื่นในลักษณะนี้นะครับ นั่นคือสัญญาณเตือนภัยชั้นดีว่า เมื่อคุณเจอมันเมื่อไหร่ คุณต้องรีบขึ้นจากน้ำทันที ไม่อย่างนั้นเนี่ยชีวิตคุณอาจจะตกอยู่ในอันตรายก็เป็นได้ และนั่นก็เป็นเพราะว่าหากมองจากมุมสูงแบบในรูปแล้วเนี่ยอาจจะดูเหมือนคลื่นนั้นต่ำนะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วนะฮะมันอาจจะสูงได้ถึง 3 เมตร และมีความเร็วจนเกิดเป็นแรงกระทบมหาศาล ซึ่งหากคุณไม่รีบขึ้นฝั่งแล้วก็ คุณอาจจะติดอยู่ในช่องสี่เหลี่ยมที่คุณไม่มีทางว่ายน้ำออกมาได้เลย หรือหากเป็นเรือเนี่ยก็จะถูกคลื่นสูงซัดจากทุกทิศทาง จนทำให้เรืออับปางได้เลยทีเดียว โดยคลื่นสี่เหลี่ยมนี้นะครับเกิดมาจากคลื่นทะเลสะสม2แห่ง ซึ่งถูกพัดมาจากระยะไกลหลายกิโลเมตรแบบต่อเนื่อง และเมื่อมาประจบกันในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่ง ก็จะทำให้คลื่นที่มาจากทะเลที่สวนทิศทางกัน จะเกิดเป็นการชนกันของคลื่นในแนวทแยง จนดูเหมือนตารางหมากรุกแบบนี้นั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่อันตรายมากจริงๆนะครับคุณผู้ชม